การรวมสี่ประเทศนี้จะว่า ยาก ก็ว่าได้จะว่าง่ายก็ว่าได้นะครับ ง่ายเหมือนปอกกล้วยดังนั้นจึงมายืนที่ต้นกล้วย นะ แล้วก็ อาจจะเปรี้ยว จี๊ด นะฮะเหมือน ต้นมะม่วงก็ได้นะฮะ ก็มายืนที่ ดอกมะม่วง แล้วก็ลูกมะม่วงลูกอ่อนๆเพื่อสื่อไปถึง รัฐเล็กๆที่จะแยกเป็นอิสระ ถึงโตก็โตแบบเล็กๆอย่างเงี้ย เป็นรัฐเล็กๆชาติพันธุ์เล็กๆนะ แล้วเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร ทีนี้ประชาชนทั้งหลายก็ต้องคิดละ เอ๊ะถ้ารวม พวกเขาได้โอ้โห มันได้เยอะมากกว่าที่ ชาติพันธุ์จะปกครองเอง ดังนั้นตัวประชาชนของแต่ละชาติพันธุ์ ก็หมายถึงบ้านแต่ละหลังเพราะนั้นมันก็จึงมาเข้าลัทธิ ครอบครัวไทยมหาอำนาจนั่นเอง นะเพราะนั้นลัทธิลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเนี่ย เป็นลัทธิที่ประชาชนปกครองตนเอง เออเพราะนั้นชาติพันธุ์ต่างๆก็ต้องนึกถึงละ เออ เราเป็นครอบครัวเออรีบ ทำสำมะโนครัวกันนะ เป็นลัทธิครอบครัวใช้ลัทธิครอบครัวไทย มหาอำนาจ เป็น มาตรฐานใหม่ของเขา ก็เรียกว่าแต่ละชาติพันธุ์นั้นก็ต้องการที่จะ ปกครองเองประชาชนปกครองเองดูแลเอง นะเป็นแบบนี้ส่วนตัวผู้ปกครองที่เป็นอยู่แล้วของแต่ละชาติพันธุ์นั้นก็ ก็กลายเป็นผู้ดูแล ใน พื้นที่ตัวเองอะ แต่ไม่ได้ปกครอง เพราะประชาชนจะกดมือถือบริหารเองเป็นอย่างนี้ พอจะนึกภาพออกไหมครับ เจ้าหน้าที่สูงๆนั้นก็ไม่ได้มาปกครองแล้วก็มาเป็นประชาชนเหมือนกัน เออ อย่างนี้ ถ้าให้ ให้คนในชาติพันธุ์นั้นเลือกผมเชื่อว่า บ้านแต่ละหลังก็ไม่ต้องการใครมาปกครองเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้น ทุกบ้านทุกหลังก็ต้องการ เป็นอิสระ เป็นสภาบ้านเหมือนกันอ่าทุกทุกชาติพันธุ์นะต้องการให้บ้านตัวเองเป็นสภาบ้านเหมือนกัน แล้วเป็นสภาบ้านที่ดูแล โอ้ประเทศใหญ่ ดูแลทั้งโอ้โหทั้ง ดูแลทั้งไทยลาว อ๋อท่านลองทำตัวท่านเป็น ชาวกะเหรี่ยงก็ได้กะเหรี่ยงเออ เออถ้าไม่ คือคืออัตลักษณ์ตัวตัวตนก็อยู่เหมือนเดิมนะอยู่เหมือนเดิมนะ อัตลักษณ์ตัวตนอยู่เหมือนเดิม นะครับชาวกะเหรี่ยงอยู่เหมือนเดิมเออ แต่ที่ได้เพิ่ม โอ้ได้ ดูแลประเทศไทยได้ดูแลลาวพม่าไอ้ดูแลเขมร ได้ดูแลทรัพยากร อ่า ของ ทะเลอันดามันทั้งสองฝั่ง นะ สิ่งที่ได้เพิ่มมามันได้เยอะได้มากโดย โอ้โดยไม่ต้องออกแรงอะไรมากมายเลย เพียงแค่ตัดสินใจที่จะเป็น ตัดสินใจใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนั่นเอง ก็จะได้อย่างมากมายมหาศาลอย่างที่เห็นนั่นเอง ซึ่งไม่น่าจะเป็น ไม่น่าปฏิเสธอะไม่น่าปฏิเสธ ควรจะปฏิเสธว่าเอ้ย เป็นรัฐชาติแล้ว มันเล็กนิดเดียวเหมือนลูกมะม่วงเนี่ยเล็กๆแน่นอนมันอาจจะโตขึ้นก็เป็นเรื่องธรรมดาของ ของพืชแต่ผมมาเปรียบเทียบให้เห็นว่า มันเล็กน้อยถ้าเผื่อว่าคิดที่จะเป็นแค่ชาติพันธุ์นั่นเองแยกมาเป็นชาติพันธุ์อิสระ สู้มารวมกับประเทศไทยแล้วเป็น ประเทศใหม่ที่ใหญ่ ใหญ่เลยเยอะใหญ่อลังการเลย มันคนละแบบเลยดังนั้น จึงเป็นทางเลือกใหม่ที่ชาติพันธุ์ต่างๆจะต้อง คิดทบทวนใหม่ละเป็นทางออกที่ดีที่สุด ไม่ต้องไปต่อสู้ นะ ไม่ต้องไปต่อสู้เลย ทีนี้มาดูคนพม่า พม่า ก็ต้อง ใช้ยุทธศาสตร์ ของลัทธิครอบครัว นะมหาอำนาจนั่นเองก็คือคนในครอบครัวไปบอกทหารนะ บอกทหารพม่านั่นแหละครับ บอกไม่ต้องหันปืนมายิงกับใครแล้วไม่ต้อง แต่หันปืนกลับไปที่ผู้ออกคำสั่งผู้บัญชาการนะ อ่ะ หันปืนกลับไป ไปปลด โดยไม่ต้องไปฆ่าทำลายแต่ปลด แล้วก็มาเซ็นลงนามใหม่ ลงนามก็คือ ไม่มาทำหน้าที่นี้ละ ลาออกว่างั้นเถอะ แต่แล้วทหารเหล่านั้นหรือ กองร้อยหรือกองอะไรแล้วแต่ ก็เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปกินข้างบน ไอ้ตำแหน่งที่ออกคำสั่งบัญชาการนั้นก็ไม่มีมันว่าง ไอ้คนระดับล่างเนี่ยขึ้นไปข้างบน ได้ตำแหน่งสูงหมดพูดง่ายได้ตำแหน่งสูงขึ้นไปหมด อย่างเงี้ยเลื่อนขึ้นไปเลยเพราะฉะนั้นทหารที่ตอนนี้ ทหารเองก็เบื่อที่จะต่อสู้แล้วทหารพม่าเลิกเบื่อ แล้วที่นี่ที่บ้านครอบครัวบอก อย่างนี้ ทำเพื่อ ทีนี้ทหารพม่าก็จะมีทางเลือกสองทาง หนึ่งทำตามคำสั่งของเจ้านายสั่ง ซึ่งไม่มีใครอยากจะทำ สองทำตามครอบครัวสั่ง ระหว่างครอบครัวกับเจ้านายไอ้หัวหน้าเนี่ยท่านจะเลือกใครทุกคนต้องเลือกครอบครัวทั้งนั้นนะ ทหารพม่ามันก็ต้องเลือกครอบครัวครับเพราะฉะนั้นก็ต้องหันปืนไปยังคนออกคำสั่ง มันจะจบเร็ว นะหันปืนไปเพื่อเชิญเข้ามาลงนามไง ไม่มีการต่อสู้ไม่มีการทำลายกันเลย เขามาลงนามอะเพียงแต่ไอ้พวกตัวเล็กๆมันหันปืนไปอะเออแค่นั้นเองอะ เพราะมันเห็นแก่บ้านเห็นแก่ครอบครัว แล้วเขาก็ได้ตำแหน่งสูงขึ้นอีก ดูแลในพื้นที่เหมือนเดิมแต่ได้ตำแหน่งสูงแถมได้เงินพิเศษอีกได้เงินที่แปรพักที่นี่มีเงินแปรพักให้ แปรพักนะมีเงินให้นะฮะได้ตำแหน่งสูงได้เงินแปรพักแล้วก็ ทำให้ครอบครัวเขามั่งคั่งแข็งแกร่งโดยการรวมกับสี่ชาตินั่นเองรวมกันเป็นชาติใหม่ อันนี้คือเรื่องใหม่ไปทางออกใหม่ ที่ คนพม่าต้องคิดละทบทวนละ ทหารพม่าต้องคิดทบทวนละเฮ้ย เห็นแก่ครอบครัวดีกว่า ไม่เอาแล้วเจ้านงเจ้านาย นะหันปืนไปเชิญเจ้านายมาลงนามแค่นั้นเอง ทำภารกิจแค่นี้เอง พม่าก็ ไม่มีอีกต่อไป รวมกับประเทศไทยเป็นประเทศใหม่ แล้วพม่าแบ่งเป็นสามส่วนอย่างที่ผมบอกส่วนติดประเทศไทยก็ ติด จะเป็นชุมชนใหญ่ ชาติพันธุ์ต่างๆต้องคุยกันใหม่ละรวมเป็นคนไทยส่วนจีนก็จะ จากชายแดนจีนก็จะลงมาที่พม่าลงที่ทะเล หนึ่งกิโลเมตรนั้นเป็นพื้นที่ให้ไปเลย โดยเราจะขอแลกกับ สิบสองบรรณานั่นเองแลกกับสิบสองบรรณานะ ส่วนในทางฝั่งที่ติดกับ อินเดียนั้นก็ชาติพันธุ์เหล่านั้นไปคุยกันเอง จัดตั้งขึ้นมาใหม่คุยกันเองเป็นชาติใหม่ผมว่าได้ปรับกันใหม่หมดเลยปรับพื้นที่กันใหม่หมดผมเชื่อว่า ประชาชนทั้ง ชาติพันธุ์ทั้งหลายจะยินดีหมดปรับกันใหม่ตาม แนวทางที่ สี่พิหลักที่ผมนำเสนอเนี่ยเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง นะอันนี้ทางเลือกใหม่ นะฮะก็ไป เผยแพร่ให้ คนพม่าได้ดูได้ได้รู้ได้รับทราบส่วนประเทศจีนนั้นเขายินดีอยู่แน่นอน จีนแน่นอนเพราะว่าหนึ่งได้ออกทางออกทะเลเลย เพราะนั้นจีนสามารถที่ วิ่งแป๊บเดียวก็ออกทะเลนี้ได้ละจีนจะดีใจมากเลยแล้วมันทำให้ลดความกดดันที่ต้องไปออกทะเลจีนใต้ทางไต้หวันอ่ะ มันก็ลดตรงนั้นละเพราะจีนสามารถออกข้างหลังได้ ถ้าให้เทียบจีนเป็นไก่งวงเนี่ย เป็นไก่นะ การที่มีหนึ่งกิโลเมตรยาวจากชายแดนจีน มาถึง ทะเลเนี่ยฮะ ตรงนี้จีนก็เหมือนกับเป็นไก่ที่มัน มันมัน มันอุจจาระไม่ได้มันขี้ไม่ได้ขี้ไม่ออก พอมันขี้ออกปุ๊บมีทางออกมันก็สบายโล่งเพราะนั้นเมื่อจีนก็ happy ได้ไม่อึดอัดมีทางออกอีกทางหนึ่ง เป็นอย่างนี้จีนก็ happy แน่นอนเห็นไหม ประเทศจีนใหญ่ก็ happy นะ ส่วนอินเดียล่ะ happy ไหม อันนี้ ผมคิดว่าคงไม่มีอะไรนะเพราะ อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ไปคุยกันอีกทีหนึ่ง <laughs> แต่จีน happy แน่ส่วนอินเดียอาจจะไม่ happy ก็ได้ ก็เดี๋ยวคุยกันอีกทีนะ ส่วนทางติดกับประเทศไทยนี่ happy แน่นอนทุกชาติพันธุ์ happy แน่นอนต้องการเป็นอย่างนี้เพราะไม่ เขาไม่ต้องการเป็นตัวเล็กๆอย่างมะม่วงลูกเล็กๆเนี้ยไม่ต้องการเป็นรัฐเล็กๆเนี้ย นะต้องการ ใหญ่เลย เป็นรวมลาวเขมรพม่าไทยชาวพุทธรวมกันเป็นรัฐพุทธใหม่ อันนี้ต่างหาก อันนี้คือเรื่องใหม่นี่คือ ทางเดินใหม่ทางเกิดใหม่ที่ ครอบครัวไหนก็ต้องการทางนั้นเนี่ยทุกๆครอบครัวต้องการเพราะนั้นนี่คือ คือลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจที่นำเสนอทางเดินใหม่ทางเลือกใหม่ นะ มันจะสันติมันสงบแล้วมันจบเร็วมันลงตัวเร็วแล้วสันติ แล้วมั่งคั่งสูงต้องเป็นแบบนี้ต้องออกทางนี้นี่คือทางที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว ขอเชิญนำเสนอ ต่อ ชาวพม่าครับขอเชิญครับ ผมแอดธรรมวิทยายินดีต้อนรับทุกท่านสวัสดีครับอ๋ออีกอย่าง ถ้าเผื่อว่าชาวพม่าสนใจก็ต้องติดธงสี่พิหลัก การติดธงสี่พิหลักที่บ้านเขาเลยในพื้นที่เขาเลย ในบ้านเมืองเขาเนี่ยเป็นการ เชื้อเชิญนั่นเองเชื้อเชิญนะ ให้เราเข้าไปจัดการ แต่เราไม่ได้เข้าไปเป็นแบบเป็นกองกำลังเป็นอาวุธไปต่อสู้ไม่ใช่นะ คือเป็นตัวบ้านเนี่ยเอาเอาเอาธงนี้ไปติด แล้วก็ บอกสามีที่เป็นทหารเนี่ยแปรพักแค่นั้นเองอ่ะ มันเปลี่ยนละ มันก็เปลี่ยนละแค่ติดอย่างนี้เขาก็ ไอ้เจ้านายตัวใหญ่ก็รู้ตัวละ นะตัวเล็กก็ไม่ต้องไปขัดขืนอะไรมากก็ แค่เชิญมาเท่านั้นเองเชิญมาลงนามแค่นั้นเองก็จบละ ง่ายๆสง่าสวยงาม วินวินกันหมดทุกทุกฝ่ายเพราะนั้นที่นี่ก็จะจะสงบเร็วลงตัวเร็วแล้วก็ เกิด เป็นพื้นที่ใหม่เมืองใหม่ มันเป็นอะไรที่คนต้องเกิดในยุค เอ ไอ ต้องเป็นแบบนี้แล้วนะทางออกทางนี้ทางเดียวที่ดียอดเยี่ยมที่สุด ผมเสนอไว้ให้เลือก ขอเชิญ เผยแพร่ครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ